ใส่ฝุ่นใส่ นี่เรียบร้อย พี่น้อง แย่แล้วตอนนี้ แบ้กินแตงโมบ่อ้าย
Run.
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวสิพาไปหาแนวกินแลงพี่น้อง มามามาเบิ่งนำกันว่าน้องโตเกียวสิได้อิหยังกินแลงมื้อนี้เนาะ นี่พี่น้องนี่คือหมากผลของการใส่ฝุ่นรดน้ำก่อหน่อไม้เฮาเนาะนั่นก็คือ เพิ่นออกแขนงให้เฮาได้เก็บไปเฮ็ดอาหารแล้วพี่น้องเบิ่งแหนงใหญ่นี่เทิงนี่พี่น้องนี่ ตื่นเต้นมากพี่น้องแขนงใหญ่ขนาดเลย โอ้นี่แขนงนี้อีกแขนงเทิงนี่ ไม่เสียแรงเลยพี่น้องเอ้ยบ่เสียแรงที่เฮารดน้ำใส่ฝุ่นใส่ ขี้งัวพุ่นเนาะนี่มาดูแขนงนี้ โอ้โห เจ้าจอร์จยอดมากเลยพี่น้องนี่ ยอด แขนงอันตัวนี้อีก นี่ นี่ แขนงตัวนี้พี่น้องนี่ เพิ่นกำลังสิยาวเนาะเอาเลยตัวนี้กะ เห็นไหม โอ้อ่อนขนาดเลย อือนี่ มาแหนงนี่แหนงนี้ หักมันมือขนาดเลยพี่น้อง นี่ ยามนี้เพิ่นขายแพงๆหน่อไม้ค่ะโลละสี่สิบผู้ใดพี่น้องแขนงแบบนี้แบบนี้เลย ป๊าด โอ้ อวบมากพี่น้อง อวบขนาดนี้ตัวนี้ตัวนี้นุ่งพี่น้องมาเบิ่งนี่นี่มันสิมีแขนงใหญ่ หักเลยโอ้ ทางในอีกนี่นี่ทางในอีกพี่ อ๋อค่ะขนาดเลยพี่น้อง พอได้แกงแรงอยู่ได้นี่ โอ้แขนง อ่อนๆเลยพี่น้อง มาพี่น้องเลยกำลังสิออกหน่อ เฮาก็จัดเลยเฮาก็ได้เนาะเอาไปแกงกินแลง นี่เรียบร้อย พี่น้องแย่แล้วตอนนี้แบ้กินแตงโมบ่อ้าย
Run.
แบ้ลอยเข้ามากินแตงโมพี่น้อง เออเออหลายโตเลย
ไปทางไหนอีกแบบาทนี่
นี่ หน่อนี้แบ้กินปลายมันพี่น้อง
เป็นแหนงก่อนหรือหน่อนี่พี่น้องโอ้หน่อน้อยว้าวพี่น้องแหนงว้าคันแบบอกกัดแหงอันนั้นนี่นี่นี่แหนงนี้ใหญ่พี่น้องนี่เอาตัวนี้ก่อนนี่น้องว้าแบกัดจนหักแขนงตัวนี้นี่โอ้ขาวจั๊วะเลย พี่น้องนี่แหนงอยู่ในนี่ข้างในโอ้ดินถมเพิ่นเพิ่นแห้งออกโอ้ขาวเลยโอ้ได้หลายอยู่ได้ก่อนพี่น้องเลยพักนะอีกนู่นนี่แหนงอยู่เทิงนี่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 ป้าแหนงไงน้องนี่น้องเห็นแล้วนี่แหนงใหญ่มากเห็นไหมนี่เดี๋ยวพี่เปิดเอาให้เบิ่งป้าพี่น้องอวบๆเลยป้าอวบๆขาวๆนี่เดี๋ยวนี้ตัวนี้กะแหนงตัวนี้อือหือนี่ไปแล้ว
ไปไล่แบ้ได้ของติดไม้ติดมือมา
สภาพไปไหลแบมาพี่น้องป้าแบน่ะก็จะเข้าทางใดลุงน้อยปิดประตูแล้วเนาะทางน่ะรวยเมื่อยบ่ลูก
แบ้นี่ แบ้นี่เป็นคู่แข่งกับจิงโจ้
แม่นบ่
โดด
เอากิน
โดดเก่ง
พี่น้องหน่อไม้เฮามื้อนี้แค่พอแกงแรง
ปา
เดี๋ยวสิปอกเอาไปต้ม
พอได้เหมือนอยู่เนาะ
อืมปอกเอาไปต้มแล้วเดี๋ยวสิพาไปแหย่ไข่มดแดงมาใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิปอกไว้ก่อน
เบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ไข่มดแดงเนาะเพราะว่าฝนก็หาตกเทื่อเดียว
แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่แคมน้ำน่าสิตึงอยู่ได้มีต้นไม้ใหญ่พี่น้องเลย
มารวยจะกินหมกโม่เลยค่ะ
อืม ว่าอ่อนค่ะขนาดเลยหน่อไม้หักใหม่ๆ
แยกบ่ออกเลยอะไรหมกโมอะไรมารวย
พี่น้อง หมาสิฆ่าตัวตายบ่นี่ อ้าวยาลูกยา ตะกี้นอนอยู่พี่เสื่องน้องโตเกียวพี่พอยับไปพุ่นบัดนี้เอ้าชมวิวบ่หรือใด เอ้า
อากาศมันดีแฮงเลยเหลือใจ
อากาศอะหาก็มีลมอยู่นะพี่น้องคือแบบอากาศอะร้อนร้อนสามสิบหกองศาคาดว่าสิฮอดประมาณสี่สิบองศาเนาะบ้านพี่น้อง เอฟ ซี จักองศาเด้เนาะลองคอมเมนต์มา เว้าสู่กันฟังเบิ่งพี่น้อง
ลองมาอวดความฮ้อนกันเบิ่งเนาะ
ร้อนร้อน ร้อนแฮง ตากแดดนี่อู้ แบบนุ่งเสื้ออยู่ก็ยังแหม ความร้อน นี่พี่น้องหน่อไม้เฮาต้มเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาใส่น้ำยานางเลยบัดนี้พี่น้องนี่ ป๊าดเขียวค่ะขนาด ขะแหนงอ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้เครื่องแกงเฮาสิให้เบิ่งพี่น้องว่ามีอิหยังแหน่เนาะ นี่ มีเห็ดเข็มทองหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีเห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า แล้วก็มีอันนี้เลย มีดอกมะอึพี่น้อง แล้วก็ฟักทอง นี่ตะไคร้เอาใส่เลย แล้วก็มีนี่ข้าวเบื่อ อันนี้ผักติ้วที่เราเก็บมานี่พี่น้องนี่ ผักติ้วกับดอกแคนี่ ผักติ้วดอกใส่หน่อยหนึ่ง นี่เลย signature นี่พี่น้องของมักเห็ดเฟือง เพิ่นมีธาตุเหล็กมีวิตามินเนาะ เอามาแกงใส่หน่อยหนึ่ง อันนี้คือมันบ่ได้ซ้ำเด้อพี่น้อง เฮาล้างแหละเป็นแบบนี้ นี่เห็ดใหม่ๆเลย มาสิมาใส่ฟักทองกับอันนี้เลย ใส่ตะไคร้กับหมากฟักทองเฮาลงไป ใส่ลงไป แล้วก็เห็ดก็เอาลงเลยเนาะพี่น้อง เพื่อเพิ่นสุก นี่ อันใดที่นานสุกเราก็เอาลงก่อนเลย เห็ดเฟืองเราก็สิผ่าก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ผ่าครึ่งเอาลงไปเลย ว้าตัวนี้ดอกใหญ่ขนาดเลย คล้ายๆกันกับเห็ดอันละโงกค่ะพี่น้อง รสชาติอันเดียวกันเลยแบบแซ่บหั้นนะ นี่ เอาลงไป ฟ้าเครื่องหลายขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดเพิ่นก็ยุบเนาะ บัดนี้เราสิมาปรุงใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็เอาน้ำมากอยก่อน นี่ หรือว่าถ้าใส่จักหน่อยก็ได้พี่น้อง เพราะว่าย้านมันติดหม้อเนาะ ให้เห็ดเพิ่นสุกก่อนจักหน่อย เราสิใส่อันปลาแดกกับแป้งนัวลงไปก่อน นี่ แป้งนัว แม่เพิ่นว่าให้ลดลงเด้อแป้งนัวพี่น้องเอ้ย รสดีหั้นเนาะ แป้งนัวใส่รสดีนำป่น แป้งนัวกินน้อยๆเพิ่นบอก มันกินหลายบ่ดีเพิ่นว่า นี่ ใส่นิดหนึ่งพอพี่น้องเอ้ย นี่ รอให้หม้อพดก่อนบัดนี้ พี่น้องแกงหน่อไม้เฮานี่ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้ว ป๊าดโธ่ เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง นี่ดอกแคได้นี่ ดอกแคก็ใส่ลงไปแล้วพี่น้องพอดีเลย บัดนี้เราก็สิใส่ผักสะแงะกับอันผักอีตู่ลงไป ปิดท้ายพี่น้อง นี่ คนให้เพิ่นหอมๆ ให้เพิ่นยุบก่อน ผักอีตู่ยุบ ป๊าดโธ่ มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะ ป๊าดโธ่สดตอนเห็ดเฟืองนี่แซ่บปานหยัง นี่ พี่น้องเอ้ยยังมีอีกเมนูหนึ่งได้มื้อนี้บ่ได้ไข่มดแดงก็ยังมีเมนูนี้พี่น้องสิปิ้งกระป๋อมมื้อนี้นี่ <laughs> เอือบใส่ขนอล่ะนี่พี่น้อง สาวลาวกินปิ้งกระป๋อมนะ หนุ่มไทยจะรับได้ไหม <laughs> เพิ่นสิบ่ย้านซะบ่เนาะผู้สาวกินกระป๋อมพี่น้อง
เบิ่งเด้อเอาใส่ทางนี้น้ำจอกเอาไปยันมันรูด อย่างแล้วมันฮ้อนแล้วมันลุก
อืมคือเห็ดละโงกเลยพี่น้องนี่ จะแซ่บขนาด ป๊าโธ่ มาปิ้งกระป๋อมบัดนี้พี่น้อง ไผที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดจั่งใดซะอีสานเอะอาหารบ้านเราพี่น้องเอ้ยมันเป็นวิถีวิถีชีวิตเดะพี่น้อง แบบว่ากินมาตั้งแต่ ยุคใดแล้วเนาะมันเป็นอาหารการกินก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง
ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
แม่น
เอาน้ำมางอยก็พูด
ป๊าพี่น้องมามา มากินนำกันพี่น้องเอ้ย ถ้วยนี่บ่ได้เปื้อนเด้อพี่น้องถ้วยใส่น้ำยานางมาใส่แกงนี่ เจ้าเพิ่นว่าโอ้น้องโตเกียวถ้วยคือเปื้อนแท้เพิ่นว่า ถ้วยใส่ยานางพี่น้องเอ้ยป๊าดแหนงคักเนาะ พู้ อาหารบ้านเราพี่น้อง อืม แซ่บๆโลดมื้อนี้ เห็ดเฟือง ปิ้งกระป๋อม พี่น้องเบิ่งปิ้งกระป๋อม สุกแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครอบครัว โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย